บันเทิงรายวันสวัสดีค่ะ น้องคากิแค่ สาม วันใส่ชุดนักเรียนถ่ายแบบครั้งแรก น่ารักจ้ำม่ำสุดๆ เพิ่งออกมาลืมตาดูโลกได้เพียงไม่กี่วันสำหรับน้องคากิลูกชายสุดที่รักของแจ็คแฟนฉันกับภรรยาคนสวยใบหม่อนกิติยา แต่ก็ทำเอาพี่ป้าน้าอาเนี่ยหลงรักกันอย่างจังตั้งแต่แรกเจอกันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดแจ็คแฟนฉันนั้นก็ได้เผยให้เห็นภาพของน้องคากิที่ถือว่าเป็นการถ่ายแบบครั้งแรกสวมใส่ชุดนักเรียน พร้อมหลับตาพริ้มน่ารักสุดๆ โดยแจ็คแฟนฉันนั้นได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า วันนี้คากิไปโรงเรียนมาครับ ง่วงนอนมากครับแม่ใบหม่อน ขอบคุณมากครับ ถ่ายดีมากครับ เดี๋ยวลงรูปหลายรูปเลยครับ Little by Little Studio ซึ่งงานเนี้ยเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของน้องคากิกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ อาทิ ทำไมน่ารักขนาดนี้ลูก คากิลูกอย่าเพิ่งรีบโต เราเพิ่งเกิดมาเข้าวันที่สามเอง แจ็คแฟนฉัน คากิแฟนฉัน รุ่นต่อไป หลงน้องเลยค่ะ เป็นต้น ได้เลยค่ะว่าน้องเนี่ยจ้ำม่ำน่าฟัดสุดๆไปเลย